สวัสดีครับ คุณแม่มัจฉาครับครับอ่ามื้อนี้มาตามต่อแนวทางความฝันของคุณแม่มัจฉาครับงวดของวันที่
จ้า
สิบหก กรกฎาคม หกหก ครับท่านผู้ชมครับ อ่าในงวดที่ผ่านมาความฝันของคุณแม่มัจฉาครับเลขเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับก็คือว่าในงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้คุณแม่มัจฉานะครับฝันว่าเจ้าของเนี่ยนั่งเครื่องบินครับไปประเทศยังก็แม่
จากบ่ไปประเทศแล้วไปไปเลยไปเลยก็พาไป <laughs> พาไปประเทศได้บ่ฮู้กัน
<laughs> เนาะครับ เออฝันว่าเจ้าของนั่งเครื่องบินไปครับท่านผู้ชมครับ คุณแม่ก็เลยตีใส่ อ่า อายุของเจ้าของแล้วก็พศเกิด
จ้า จ้า
คุณแม่เกิดพศสองพันห้าร้อยห้าครับก็คือคุณแม่ตัดเป็นศูนย์ห้าเนาะแม่เนาะครับแล้วก็
จ้า
คุณแม่อายุของคุณแม่ก็คือหกสิบเอ็ดปีครับเลขมันออกหนึ่งหกครับท่านผู้ชมอ่าเลขก็ถือว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ
จ้า ค่ะ
สำหรับงวดนี้ครับผมก็เลยมาตามมาตามต่อความฝันของคุณแม่มัจฉาครับแล้วก็มาถามคุณแม่คุณแม่ก็ว่าคุณแม่ฝันแล้วงวดนี้ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมาฟังน้ำกันครับว่าคุณแม่ฝันว่าจังใดครับท่านผู้ชมในรอบนี้ครับคุณแม่มัจฉานี่ก็มี เอฟ ซี อ่าหลายๆท่านอ่า พูดถึง บ่อยอยู่ครับท่านผู้ชมเพราะว่าคุณแม่รอบนั้นคุณแม่ฝันที่ว่าเห็นตัวเลขในลูกมะพร้าวเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
อ่าเจ็ดลูกมะพร้าวเจ็ดเจ็ดมันออกเจ็ดสอง
บอกเจ็ดหนึ่ง
เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับครับอืมครับ แล้วก็ฝันแม่นมาเรื่อยๆครับสำหรับตัวของคุณแม่มัจฉาเองครับเดี๋ยววันนี้มาฟังน้ำกันครับแม่ฝันฝันมื้อใดครับแม่นี่ครับ
ค่ะ ฝันมือขึ้น นี่ละ
ฝันฝันเมื่อคืนนี่แม่นบ่
จ้า
อ๋อครับครับเอาแม่เว้าสู่ท่านผู้ชมฟังแหน่ครับว่าฝันว่าจังไดครับผม
ฝันว่าไปใส่ดอกไปก็ไปก็ไปย่างไปย่างไปบัดนี้ไปพ่อพ่อใหญ่ที่แล้วตายแล้วนะแฟนแฟนยายนะ
แฟนเก่า
แฟนที่ตายคนที่ตายนี่แหละที่อยู่กันปัจจุบันนี่แหละ
ครับครับ ครับเพิ่นเสียไปแล้วเนาะ
อืมจ้าเพิ่นเสียไปแล้ว
ครับ
บ้านนี้ไปไปเห็นเพิ่นเพิ่นน่ะไปอั่นสิไปขาหมู
ครับ
เพิ่นสิไปขาหมูให้ลูกสาวเพิ่น
ครับ
อืมเพิ่นว่าอั่นสิไปขาหมูให้ลูกสาวก่อนยายก็ไปเบิ่งเนาะกับมองเพิ่นขานั่นก็หมูก็หลายหลายหมูก็หลายตัวเลยหมูสีดำสีแดงก็มีนั่นอยู่หมองหันนั่น
ครับ
อันนี้ตัวเพิ่นขาแล้วเพิ่นว่าเพิ่นว่าอันมันเป็นเลินเนาะเป็นเลินพระลานหิน
ครับ
ที่ที่ที่เป็นขาหมูนั่น บัดนี้ยายก็เลยว่าอุ้ยพ่อใหญ่จะขาหมูบ่ขาแล้วระหว่างสิบัดนี้อันนั้นเท่าเท่านี่นี่จะไปจะจะเอาไปอันนั้นเด้อเพิ่นว่าไอ้อันพุ่งมันนะพุ่งหมูนะ
อืม ครับ ครับ
แล้วว่าอันคอยใส่เกลือไปแล้วแล้วว่าแล้วก็แวะไว้นะแวะพุ่งหมูไว้
ครับ
บัดนี้ก็เกลือไปห้วยห้วยห้วยไว้แล้วก็บอกว่าให้ยายนั่นเอาไปปิ้ง
อืม ครับ
อืมยายก็ได้ไปปิ้ง ไปปิ้งบาดนี้ยายก็เลยว่าเอ้าเออเออเดี๋ยวก็จะปิ้งให้จะกินเนื้อเถ่าว่าสันว่า
ครับ
บาดนี้ก็ได้ยายย่างมาย่างมาไป ย่างไปใส่หมูบาดนี้เราว่าอัน คือจังไดผู้นี่ไปปาดเนื้อเจ้าของกินยายนี่นะ
ครับ
ยายกินเนื้อเจ้าของ อันปาดออกมาโอ้ยบอกผมชิงลูกเนาะ
อืม
ปาดเนื้อออกมาปาดเนื้อเนื้อเนื้อขาเด้ยายปาดเนื้อขายายออกมาอีหยังก็สิไปปาดเนื้อเจ้าของออกมาบัดนี้ปาดเนื้อออกมามันก็
อืม ครับครับ
อันเอาไปปิ้งกินว่าเอาเนื้อเจ้าของไปย่างไปย่างก็ว่าเอ้ากินแล้วยายว่ากินแล้วกินแล้วว่าเอ้าอันเนื้อคนมันก็มันก็มีกินอยู่เด้ยายว่าจังซี่
ครับ
ยายนั่นว่าเนื้อคนมันก็มีกินอยู่เด้บ้านนี้ อันปาดกินแล้วกินแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นไว้ย่านย่านพ่อใหญ่พ่อใหญ่ที่เราตายแล้วย่านไม่เห็นย่านไม่เห็นเนื้อยายก็ไปใส่ตู้เย็นไว้เอาไปเสื่องเราไว้
ครับ อืม ครับครับ
เอาเนื้อไปเสื่องเนื้อขาใหญ่ล่ะ
ครับ
ไปเสื่องไอ้พ่อใหญ่นั่นไว้ บัดนี้ยายก็ว่าเอ้า อีหยังมาคือฟันจังซี่บัดนี้ยายก็ ได้กินเนื้ออย่างของเนื้อใส่ตู้เย็นไว้ย่านพ่อใหญ่มาเห็นบัดก็หูเมื่อขึ้นมา
อืม
ย่านพ่อใหญ่เนี่ยมาเห็น
รอบนี้ แม่ฝันเป็นตาย้านเนาะเป็นตาย้านนำ
มันแปลก อืมมันแปลกเลยเป็นตาย่านจ้าจะได้โอ้ก็บ่เป็นตาย่านดอกก็เนื้อเจ้าของเนาะ
ครับ
บ้านนี้
ฝันว่าได้กินเนื้อเจ้าของตัวนี้
จ้าทำไมกินอะไรของกินปิ้ง
ปิ้งกิน กินจนอิ่มเลยบ่ครับ
กินจนอิ่มไปกินแล้วว่าอันเอ้าเนื้อคนมันก็มีกินอยู่เด้ยายว่าจังซี่
ครับครับ
บอกเขาเจ้าฟังว่ายายก็
ครับ
ว่าเอ้าเนื้อเจ้าของเนื้อคนก็มีกินอยู่เด้ว่าจังซี่
ครับ อืม
อันนี้ยายก็สิมาตีเป็นเลข เนื้อมันก็เจ้าของค้าเจ้าของเนาะ
ครับ
หนึ่ง ห้าเก้าบ่
อ๋อหนึ่งห้าเก้า
จ้ะหนึ่งห้าเก้า
เนื้อ
เนื้อเนื้อมันก็สิหนึ่ง
หนึ่งขา
ขา
ขากะหา
ห้า
ครับ กิน
กิน
กินกับเก้าจั่งซี้บ่
เก่า จ้ะ
อ๋อ ตีแบบ
ยายสิตี
ง่ายๆครับ
หนึ่งห้าเก้า
ตีแบบง่าย
อืมจ้าแล้วก็ซื้อเอาที่ละไอ้เก้าห้าห้าเก้า
ๆครับ คือคือตัดเอา
อืม จ้าตัดเอา
ครับ
บัดนี้ก็ อายุได้ก็ หกสิบเอ็ดล่ะแม่นบ่
ครับ
เอาอายุนำ
อ๋ออายุของแม่คือหกสิบเอ็ดออกไปแล้ว
อืม จ้าออกไปแล้วมันก็สิเอาเอาเอาหกสองก็ได้
แม่เกิดเกิด
เอาขึ้นไปอีกบ่ บ่เอาตัวนี้ล่ะเอาหกหนึ่งนี่ล่ะ
หกหนึ่ง
เพราะว่าจ้าเพราะว่าอายุใหญ่หกสิบเอ็ดแม่นบ่
ครับ
เฮาก็ซื้อเอาหกหนึ่งหนึ่งหก ขันหารมาตัวเก่าเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
ครับครับ
จ้า
ก็คือว่าคุณแม่มัจฉาตีตัวเลขให้ให้ให้ก็คือหนึ่งห้าเก้า
จ้า
ครับหนึ่งห้าเก้า แล้วก็อายุของเจ้าของอีก
หกสิบเอ็ด
ย่านมันมาอีกตัวเก่าอีก
ค่ะ
ครับ อ่าคุณแม่เกิดพศสองพันห้าร้อยห้า วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์แม่นบ่ที่แม่เอาบัตรประชาชนมาให้ผมเบิ่งนะ
จ้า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 ให้เบิ่งหั่น
ครับ วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยห้า
ค่ะ
ครับอายุก็หกสิบเอ็ดปี
ค่ะ
ครับ อืม แม่แล้วอ่าแม่ฝันเห็นอ่าคุณพ่อที่ว่าเสียชีวิตไปแล้วเนาะ
อืมเรียบแล้วยายก็สิตีเอาอายุพ่อใหญ่นำเด้อเอาเอาคนตายแล้วเก้าศูนย์ศูนย์เก้านำเด้อ
ครับ อ่า ครับ ครับ อ๋อเก้าศูนย์
จ้ะ
ก็ให้ระวัง
คนตายคนตายมันก็สิมีศูนย์นะ
ครับครับ แม่ตีใส่เก้าศูนย์
จ้ะเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
อ๋อแล้วก็ให้ระวัง อ่าเลขหกนำ
จ้ะแล้วอะไรอืมเลขหก
สำหรับเลขเก้าเนาะอาจจะเป็นหกศูนย์จังซี่เนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
อืมครับ
เลขเก้าก็เลขหกมันตัวเดียวกันเนาะ
ครับครับ อืมแม่แล้วอ่า แฟนของแม่นี่ตายไปเสียไปหลายปีแล้วบ่ครับ
หลายปีแล้วอายุเพิ่นตอนเพิ่นตายนั่นหกสิบสามปีอายุเล่านั่นหกสิบสามปีพ่อใหญ่นั่น
หกสิบสามปี อ๋อครับครับก็มีเก้าศูนย์กับหกสาม
จ้า
เพิ่มเติมออกเข้ามาเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับครับ
ค่ะเอาแค่นี้ล่ะ
อืมเพิ่นตายไปอ่า
หลายปีแล้ว
พ่อพ่อเพิ่นเสียเพิ่นเพิ่นเป็นหยังพ่อแม่
เพิ่นเป็นกินเหล้าขี่รถชนตายโหง
อ๋อครับครับ
จ้ากินเหล้าแล้วเมาเหล้า
ครับอืม
อืม
เพิ่นก็เสียไปหลายปีแล้วเนาะ
ค่ะ
แม่ก็เพิ่งมาฝันเห็นอีก
ค่ะเขาฝันเห็น
ตั้งแต่เพิ่นเสียไปแม่ฝันเห็นอ่าพ่อดูบ่แม่
เออ หลายเทื่อแล้วล่ะแต่เมื่อคืนนี่ก็มาฝันนี่เลยนี่ล่ะ
ครับครับ
อืมมันได้เลยตีเป็นเลขเก้าศูนย์ศูนย์เก้าล่ะ
อ๋อก็คืออันนี้ตีตามความเข้าใจของเจ้าของ
ว่ามันก็ต้อง ค่ะแมน
เก้าศูนย์กับอายุของคนคนที่ตอนที่เพิ่นเสียไปเสียตอนอายุหกสิบสามปี
ค่ะ ค่ะ
ครับกับประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะประมาณนี้ล่ะ
ครับ สำหรับแนวทางตัวเลขของคุณแม่มัจฉาครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นฝันตองวดของคุณแม่เองเนาะแม่ครับอ่าในรอบนี้ครับท่านผู้ชมครับคุณแม่มัจฉาฝันเห็นอ่าสามีของตัวเองที่เสียชีวิตไปแล้วครับกำลังจะไปฆ่าหมูให้กับลูกสาวของตัวเองครับอ่าก็คือไปฆ่าหมูอยู่พานหินเนาะครับแล้วก็แม่มัจฉาก็ไปด้วยครับคราวนี้คุณพ่อคนที่เสียชีวิตนะครับก็เลยบอกว่าให้ย่างหมูกินอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ ค่ะพระลานหิน ค่ะ
ครับแม่มัจฉาก็ย่างหมูกินอยู่ตรงนั้นครับพอกำลังย่างไปย่างมาไม่รู้ไม่รู้เป็นอะไรไปปาดเนื้อขาของตัวเองมาย่างกินอีกครับ
จ้ะ
ครับย่างกินจนอิ่มครับปาดเนื้อของตัวเองนะครับในความฝันอ่าแล้วก็เอาเนื้อขาตัวเองนะไปซ่อนไว้ในตู้ตู้เย็นกว่า
ตู้เย็น ก็สามีเห็น
กว่าสามีเห็นครับ
อืม
ครับรอบนี้ก็ถือว่าเป็นฝันแปลกพอสมควรครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วคุณแม่ก็เลยตีตัวเลขให้ว่าหนึ่งห้าเก้าครับหนึ่งห้าเก้าก็คือตัวเลขที่คุณแม่ตีให้ครับแล้วก็อาอายุของตัวเองครับคุณแม่มัจฉาคิดว่าตัวเองได้กินเนื้อของตัวเองก็เลยตีใส่อายุของตัวเองครับก็คือแม่มัจฉาเนี่ยเกิดวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยห้าครับอายุก็หกสิบเอ็ดปีเต็มเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับอ่าแล้วก็คุณแม่ก็ตีใส่ศูนย์เก้า เก้าศูนย์
ค่ะ
ศูนย์เก้าหรือเก้าศูนย์แม่
เก้าศูนย์
เอาเก้าศูนย์เนาะครับเก้าศูนย์
จ้า
ศูนย์เก้าครับท่านผู้ชมครับ
จ้า กลับกันเอาเลยล่ะ
อ่าครับแล้วก็อายุของคุณพ่อที่เสียชีวิตไปนะครับก็คือแฟนของคุณแม่มัจฉาครับตอนที่เสียอายุหกสิบสามปีครับตัวเลขก็จะมีประมาณนี้เนาะแม่
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งห้าเก้าแล้วก็หกหนึ่งแล้วก็
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์แล้วก็หกสาม
จ้า
ครับ
แค่นี้แหละ
แค่นี้ครับก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูครับเพราะว่าความฝันก็เป็นเพียงแนวทางดูเพื่อความบันเทิงครับครับผมก็ขอบคุณคุณแม่มากๆครับที่มาเล่าให้ฟังครับแม่แม่อวยพรให้ท่านผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะสาธุขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนทุกคนนะยานะคะค่ะสาธุ
ครับสาธุครับเดี๋ยวโค้งสุดท้ายผมมาหาใหม่อีกแม่เพื่อได้เลขดีเลขเด็ดเนาะ
ค่ะ จ้าจ้าจ้า
ครับ
มาอีกอีกอีกเทื่อนึง
ครับ
ค่ะ